สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะไปบุกบ้านพี่แยมกันนะคะ นี่เจ้าของเข็มขัด YAMI FITT สุดปังสุดเก๋แล้วเจอกันค่ะ ซึ่งจากหน้าตึกเรานะคะ เดี๋ยวเราจะนั่งแท็กซี่ไปนะคะ บ้านของพี่แยมอะอยู่ไม่ค่อยไกลจากที่พักเราเท่าไหร่ เดี๋ยวเราก็จะนั่งแท็กซี่ไปกันนะจ๊ะตอนนี้นะคะก็อยู่ในหมู่บ้านพี่แยมแล้วนะคะเคาะประตูกันนะคะว่าพี่แยมทำอะไรอยู่นะจ๊ะแมว อันนี้คือน้องเท็ดดี้นะคะ ส่วนกิสลี่นู่นนั่งอยู่นู่นนะแมว โหหางหนู สวัสดีจ้ากิสลี่ กิสลี่สวัสดีจ้า อ๋อเธอเล่นอยู่ใช่ไหม เธอเล่นอยู่ใช่ไหม เธอเล่นอยู่ใช่ไหม น่ารักมากเลยอ่ะ นี่นะคะพี่วิลลี่ค่ะ Tonight he gonna cook for us นะคะ
Nothing special.
With นายดน
With your amazing sauce though.
<laughs> with นายดนซอสนะคะ อันนี้คือซอสของพี่ริวนะคะ ที่ร้านที่เอามาฝาก and พี่แยม they gonna cook for me.
Yes.
สวัสดีค่ะทุกคนในที่สุดนะคะก็มาอยู่ในบ้านพี่แยมเมื่อกี้คือเปิดมาตั้งแต่ที่ตึกเลยจ้า
สวัสดีค่ะ <laughs> ใช่แล้ว อืม
อ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาสัมภาษณ์กันนะคะ ไหนตอนแรกบอกว่าหน้าสดใช่ไหม
เออ ตอนแรกนัดกันว่าหน้าสด แต่คิดไปคิดมา เอ้ย เดี๋ยวฝนมาหน้าเต็ม เราจะต้องไม่ยอม
หนูบอกแล้วว่าแค่คิ้วพี่แยมแล้วเปิดประตูมาโอ้โหแม่คืออยู่บ้านสวยมาก
จัดเต็มเลยอ่ะ มีขนตรงขนตาด้วย
อ่ะเดี๋ยวนิดนึงอันนี้คืออะไร
อันนี้นะคะเป็นดัมเบลจาก YAMI FITT เนาะ แล้วก็เข็มขัดปะ
เข็มขัดอันนิดนึง
นี่ก็เป็น Active Wear ด้วยนะคะ แอบขายของก่อนเข้าคลิปนิดนึง
เราขายตรงไงเราไม่ tie-in เลย อ่ะมาวันนี้นะคะหัวข้อที่ฝนจะมาคุยกับพี่แยมอ่ะก็จะเป็นในเรื่องของความรู้สึกเพราะพี่แยมเคยเป็นแอร์มาถูกไหม
ใช
แบ่บความรู้สึกว่าหลังลาออกมาเป็นไงแล้วเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยในเรื่องของธุรกิจที่พี่แยมทำกันอยู่นะปัจจุบันนะคะก็จะคุยไปเรื่อยๆชิวๆไม่ซีเรียสเพราะว่าตอนนี้คือรอหุงข้าวอยู่
ค่ะ อืม <laughs> เราทำข้าวไข่เจียว
บอกพี่แยมอยากกินข้าวไข่เจียว
<laughs> วันนี้ได้กินสมใจ
นะ ใช่แล้วก็แอบเอาซอสผัดในโดนนะคะของแฟนนะคะ
ขายของอีกแล้วจ้า
ขายของอีกแล้วทุกคนก็แบบเมื่อไหร่จะคุยกันวะ อ่ะมาเข้าเรื่องถามพี่แยมก่อนว่าตอนนั้นน่ะที่เป็นแอร์มาเพราะว่าทุกคนก็จะรู้ว่าพี่แยมเป็นแอร์ทั้งแจ
<laughs> อือฮึ
วทั้ง EK ใช่ไหมตัดสินใจยากไหมก่อนที่จะลาออก
จริงๆแล้วตัดสินใจก็ ค่อนข้างที่จะยากนะ แต่มันก็ไม่ได้ยากแบบว่าตนตัดสินใจไม่ได้
อืม
เราเหมือนแบบมีการ plan มาตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าแบบวันหนึ่งเราก็จะต้องออกไปทำอะไรที่แบบเราอยากทำจริงๆ เพราะว่าอาชีพลูกเรือตอนแรกอ่ะก็คิดว่ามันเป็นอาชีพในฝันเลยอ่ะที่แบบว่าเรามาทำที่เนี่ยแล้วเราจะได้มีโลกกว้างขึ้น
อืม
ได้แบบไปท่องเที่ยวรอบโลก ซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเนาะ
ใช่เพราะว่าช่วงนั้นที่พี่แยมแบบยังเป็นแอร์อยู่มันก็ยังไม่ได้มีโควิดหรืออะไรยังไงมันก็ยัง
เออ
enjoy ท่องเที่ยว
ใช่ใช่ใช่แต่พอตัดสินใจแบบมีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ความที่แบบการตัดสินใจของเรามันก็ง่ายขึ้นจริงๆเพราะว่าเราก็รู้แล้วว่าแบบเออเราออกไปเราจะทำอะไรต่อแล้วเราก็มีครอบครัวที่คอย support ก็คือพี่วิลลี่ระหว่างที่เราไม่ได้ทำงานคือเราก็ลองหาตามล่าหาความฝันดูว่าเราอยากจะทำอะไรต่อไปซึ่งจริงๆแล้วอะแยมอะเป็นบล็อกเกอร์มาตั้งแต่ตอนที่ก่อนเข้า
อืม อืม
EK แล้ว
นิดนึงนี่เคยเห็นสอนแต่งหน้าไปสมัครแอร์นะคะช่วงนั้นก็ชีแบลมากเป็นแบบ
เบลมาก
เป็น
รู้สึกว่าเหมือนไม่ใช่ตัวเองอะ
<laughs> ตอนนั้นน่ะเหรอ
เอออันเนี้ยเป็นตัวเองตอนนั้นอ่ะไม่ใช่ตัวเองเหมือนแบบเป็นเด็กวัยรุ่นที่แบบเหมือน
เป็นตัวเองจริงๆกำลังหาตัวเองอยู่ปะ
ตามหาตัวเองว่าตัวเองเป็นคนแบบไหนกันแน่อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เคยดูคลิปพี่แยมหรือดูแบบที่เขียนตั้งแต่สมัยพันทิปจีบันอะไรที่แบบ
อ่าโอ้ยยาวนานมาก
คือเหมือน ใช่คือรู้จักแบบเฮ้ยตอนนั้นเราอยากสมัครแอร์หรือมีความสนใจไงเพราะอายุเราห่างกันประมาณ
เออ
2-3 ปีแล้วพี่แยมฝน
พี่ 33อ่ะ
29 4 ปี
ก็ประมาณนั้นอืม
ก็เพราะว่าช่วงที่พี่แยมแบบเริ่มทำคลิปทำบล็อกอะไรออกมาเราก็คือเหมือนกำลังจะหาตัวตนในการสมัครแอร์ไงก็เลยแบบเฮ้ยดูแล้วก็ไปเจออะไรเงี้ยอ่ะแล้วทีนี้พอตอนนั้นอ่ะตัดสินใจออกมาอย่างที่บอกมีเรื่องครอบครัวเข้ามามันก็ทำให้เราตัดสินใจง่ายขึ้น
เออ อืม อืม ใช่ใช่ก็ระหว่างนั้นเนี่ยมก็แบบท่องเที่ยวไปกับพี่วิลลี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คิดไปด้วยเอ๊ะจะทำอะไรดีอะไรเงี้ยจนสุดท้ายก็แบบได้มีธุรกิจนี้ขึ้นมาก็คือ
อืม
YAMI FITT ซึ่งเป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับ
อืม
Active Wear นะคะชุด Active Wear ที่ใส่อยู่ตอนนี้นะชุดว่ายน้ำอุปกรณ์กีฬาทุกอย่างแล้วก็รวมไปถึง
อืม
shapewear ด้วยที่น้องฝนใส่อยู่ใช
เชฟแวร์นะคะ คือจะบอกว่าอันนี้แบบพูดตรงๆเลยแบบว่าจะขายหรือยังไงหรือไม่ขายหรือไม่ขายก็ไม่รู้แต่เราอยากจะบอกว่ามันดีมากจริงๆเพราะ
่ ใส่เหมือนเป็นเจ้าของเอง
<laughs> ใส่แบบลง
ใส่กว่ายิ่งกว่าเจ้าของอ่ะ
เฮ้ยมันดีจริงๆเพราะว่าฝนเป็นคนที่
love อ่ะ
มีปัญหาเรื่อง LS ฝนนะเป็นคนที่จริงๆแล้วโครงไม่ใหญ่แต่ไม่มีเอวคอด
อืม อ่ะ อ๋อ
แล้วเราเป็นคนตามหาไอ้ใช่ตามหาไอ้ตัวสายรัดอย่างเงี้ยมาตลอดแล้วมันก็ไม่เจอที่แบบถูกใจจริงๆอ่ะ
ตอบโจทย์เลย เออ อ่า
แล้วพอเหมือนเห็นพี่แยมออกมาตอนแรกอ่ะก่อนได้ Product เราก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นไงเพราะว่าเราเห็นแค่แบบภาพในมือถือถูกไหม
อือหือ อืม
แต่พอได้มาแล้วแบบชอบที่มันเนี่ยมันรัดสองชั้นอ่ะแล้วมันจะแบบ
ฝนสอยไปสามอันเลยปะ
ใช่3 อันแล้วเห็นมีรุ่นล่าสุดก็คือเดี๋ยวจะ นอกจากฝนคือแม่ก็ชอบมาก
หรออุ๊ยขอบคุณมากเลยค่ะ
โอ้ เนี่ยคือยิ่งคือฝนเป็นคนที่ถ้าชอบแล้วเราจะแบบอินอะ
อืมใส่ออกไปข้างนอกอ่ะ
มันมาจาก inner ใช่ใส่ไประยองจ้าอะไรใส่ไปหาแฟนตอนนั้นใส่ไปเดินตรงมอเตอร์เวย์ด่านพักรถอะทีนี้จะถามพี่แยมว่านานไหมกว่าที่เราจะแบบคิดค้นในตัวธุรกิจนี้ได้เพราะว่าทุกคนฝนเชื่อว่าทุกคนสงสัยเหมือนฝนว่าพี่แยมคือ
love อ่ะ <laughs> อืม
beauty blogger ทำคลิปแต่งหน้าอะไรมาตลอดทำไมไม่ออกพวกผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเครื่องสำอาง
อืม อ๋อ
เออ
ก็จริงๆแล้วแยมแบบถ้าเทียบเครื่องสำอางคือเราก็เป็นคนชอบเครื่องสำอางอยู่แล้ว แต่ว่าช่วงหลังๆอ่ะเรารู้สึกว่าเราอ่ะเริ่มชอบที่จะแต่งตัว แล้วก็เวลาไปเที่ยวก็รู้อยู่แล้วต้องแบบหาเสื้อผ้าตลอดเวลา
อืม
แล้วก็จริงๆแล้วอันเนี้ยเป็นเรื่องที่ไม่มีใครรู้ทุกเลโอเวอร์ที่แยมไปอ่ะคือแยมแบบเงินทุกบาททุกสตางค์อ่ะ
อืม ไปไหนหมดแม่
ไปช้อปปิ้งจ้า แล้วก็ไม่ใช่แบบว่าบ้าช็อปกระเป๋าแบรนด์เนมอะไรอย่างงี้นะช็อปเสื้อผ้าหมดเลย ถึงขนาดแบบบางครั้งก็แบบซื้อเป็นแสนอะซื้อเป็นแสนอะซื้อเป็นแสน
จริงเหรอ
ใช่เต็มกระเป๋าอะ
คือไม่ เพราะว่าถ้าเราดูแบบไม่ได้รู้จักพี่แยมจริงเราก็จะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยพี่แยมต้องช็อปเครื่องสำอางเก่งแน่เลย
ใช่ดูไม่ค่อยแบบเหมือนคนแต่งตัวเท่าไหร่แต่งตัวจ๋าๆอะไรไม่ใช่
แต่ชอบ
แต่ชอบบางทีก็ซื้อไว้เป็นลังๆแล้วก็ไม่ได้แกะด้วย
ซื้อไว้เอามาห้อยสวย
เออ ใช่ใช่แล้วแบบยิ่งช่วงโควิดล็อกดาวน์ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือช้อปปิ้งเยอะมาก
ๆอืม ออนไลน์ก็ช็อป
โดยเฉพาะช้อปปิ้งออนไลน์แบบเสื้อผ้าแบบเยอะมากๆคือส่วนใหญ่เนี่ยก็ไม่ได้เอาออกมารีวิวเออแต่มันเหมือนเป็นความชอบที่ตัวเองก็ไม่รู้ตัวเหมือนเป็นโรคจิตเออต้อง
อืม อืม เป็น shopaholic
ใช่ใช่โดยเฉพาะกับเสื้อผ้าคือจะเป็นหนักมากจนแบบในช่วงโควิดเนี่ยแหละเราก็เริ่มแบบหันมาออกกำลังกายเยอะขึ้นเพราะว่าพี่วิลลี่ไปเรียนเกี่ยวกับพวกโภชนาการต่างๆแบบเป็นคอร์สเต็มจนได้ใบ
ใช่ไหม อ๋อ
certificate มาเลย
ว้าวเลิศ
แล้วเขาก็บอกเราว่าเออวันหนึ่งควรจะมีแบรนด์เป็นของตัวเองนะ YAMI FITT อะไรอย่างงี้ก็ได้เออเราก็แบบ
คือนางพูดมาเลยเหรอ
ใช่นางพูดมาเลยเราก็เลยแบบจุดประกายเออดีเนาะเออก็จริงอ่ะเราก็เลยเหมือนแบบมีไอเดียขึ้นมาว่าเราจะทำอะไรต่อแต่ตอนแรกคือไม่ได้จะทำเสื้อผ้าเป็นหลักแต่ตอนแรกอะคือแยมไปโฟกัสเกี่ยวกับพวกอาหารเสริมเกี่ยวกับออกกำลังกายมากกว่าอะไรอย่างนี้แต่ว่า
เออเออเออ อืม อืม อ่า ก็คือตามเขาเรียกว่าอะไรนะตามกระแสที่มันมีโดยทั่วไป
อืม
เรื่องของอาหารเสริมหรือว่าความสวยความงามอะมันเป็นอะไรที่ขายได้
ใช
เราก็เลยไม่ได้มาโฟกัสว่าเฮ้ยมันต้องเป็น
่
active wear หรือว่าเป็น
ใช่ใช่
ที่กระชับสัดส่วนอะไรอย่างนี้
ใช่แต่ว่าตอนเด็กๆอะแยมบ้ารัดอะไรพวกนี้มาตั้งแต่แรกอยู่แล้วพวกคลอเซ็ตพวกอะไรอย่างเงี้ยตอนสมัยก่อนอะตอนที่ผอมๆอะคือรัดจนขนาดแบบเอวเหลือ22แต่ว่า
อืม มันจะบอกว่ามันช่วยได้จริงทุกคน
เออแล้วสะโพกแบบ36อะนึกออกปะเออ
เชฟบ้าบ้าบ้า
<laughs> ถึงตอนนี้จะแบบอ้วนขึ้นเป็น10โลแต่ว่าเอวก็ยังอยู่ในไม่ได้ใหญ่จนเกินไปก็ยัง
มันมีโครงของมัน
ใช่ใช่อย่างตอนนี้ใช่ไหมคะสะโพกก็38ใช่ปะแต่ว่าถ้าเรารัดไว้ตลอดอะเอวมันจะไม่เพิ่มเยอะอย่างเงี้ยก็ 27กับ38ก็คือโอเคอะ
อื มัน balance มันเซ็กซี่
มันก็ดูมีใช่ใช่มันก็ดูมีเอวก็เลยรู้สึกว่าเออเราทำอันนี้ออกมาขายดีกว่าแล้วเยมก็อินกับของพวกนี้ด้วยไง
หลายคนจะไม่รู้ว่าพี่แยมอ่ะจะเป็นคนที่แบบบ้างานมากลุคดูจะเป็นแบบว่าเฮ้ยผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงขอแบบ
อืม เออ
behind the scene หน่อยว่าตัวตนจริงๆแล้วแบบบ้างานขนาดไหน
บ้างานมาก
จริงเหรอ
จริงอย่างตอนที่เป็นแอร์ของ Emirates อะเราก็ทำบล็อกเกอร์ไปด้วยรู้ใช่ไหมคะ
อืม อืม
พอวันหยุดปุ๊บก็ทำบล็อกอย่างเดียวเลยอะ
เมื่อก่อนก็คือตัดคลิปเองด้วย
ตัดคลิปเองด้วยคือทำทุกวันหยุดอะ
โอ้ยเป็นผู้หญิงเก่งอ่ะแบบแล้ว
เออไม่เก่งหรอกแต่ว่าเหมือนแบบชอบทำงานเหมือนมันมีความสุขที่ได้ทำแล้วบางทีพอมันได้เงินมาด้วยมันก็ยิ่งบ้าทำงานไงนึกออกไหมคะ
เป็นคนชอบหาเงินคือแบบ
ใช่ เหมือนฝนเลยอะ
<laughs> เขาเรียกว่าพวกหาทำ
เหมือนกันเหมือนกัน ใช่ใช่ใช่
<laughs> พวกแบบไม่หยุดนิ่ง
ชอบชอบไม่ชอบอยู่เฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
เอออ่ะแล้วนิดนึงมาวกเข้าอันนี้หน่อยเนี่ยไอตัวเนี้ยมันคืออะไรพี่แยม
ตัวนี้มันคือดัมเบลค่ะข้อมือนะคะแล้วก็ใส่ข้อขาได้ด้วยเหมาะสำหรับคนที่ไปออกกำลังกายแบบพิลาทิสเต้นซุมบ้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะช่วยเพิ่มน้ำหนักของแขนแล้วก็ขาแล้วก็ทำให้ช่วย
อืม อืม
burn ให้แขนขากระชับมากยิ่งขึ้น
อ๋อ เนี่ยเดี๋ยววันนี้เราจะชวนพี่แยมมาเต้น
ใช่
TikTok เล่นไหม
<laughs> จะได้ไหมเนี่ย
ใคร เล่นไหมแม่เล่น TikTok ไหม
ไม่อะแต่ว่าลองได้ลองได้
จริงเหรอ เราได้นี่เป็นนี่นั่ง search คลิปแล้ววันนี้จะชวนพี่แยมเต้นอะไรดีอะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
เมื่อกี้พี่แยมบอกแล้วว่าอันนี้มันจะหนักประมาณครึ่งโล
รวมกันก็โลนึงก็กำลังจะออกเร็วๆนี้ประมาณช่วงมีนา
ช่วงมีนาก็คือตัวนี้จะออ่กแล้วก็มีเป็นชุดว่ายน้ำ
ใช่ใช ชุดว่ายน้ำอีกนะ
เป็นแนวไหนคะเป็นแนวแบบว่าเขาเรียกอะไรนะเป็น
ใส่ for luxury ใช่ใช่ก็ยังทำในแนวที่แบบว่าคนไทยยังกล้าใส่อยู่
ใส่ฝอเลย คือฝนเชื่อใน taste พี่แยมอ่ะเขาเป็นคนที่แบบมี
เออ
taste ดีแล้วออกอะไรสินค้าแต่ละอย่างอะอย่างตัวเข็มขัดหรืออะไรอย่างเงี้ยตอนแรกเราไม่รู้ข้อแตกต่างไม่รู้ว่ามันจะแตกต่างยังไงหรือยังไงแต่กลายเป็นว่าแบบชีก็คือดีไซน์ออกมาได้ลงตัวแล้วก็มีการพัฒนาสินค้าตลอดเวลาเพราะฝนนะเข้าไปตามใน
ขอบคุณค่ะ อือฮึ เออ ปรับทุกล็อต
IG แล้วก็เห็นว่าแบบอะไรรุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามทำไมไม่เหมือนกันทำไมไม่หยุดพัฒนาก็แต่ไม่คือแบบขายดีอยู่แล้วแม่ขายดีอยู่แล้วแม่จะอะไรอีกแต่คือ
อืม <laughs> เปลี่ยนอะไรเยอะแยะ
ด้วยความที่แบบเขารักในสินค้าเขาอ่ะเขารักในแบรนด์เขาแล้วเขาก็รักในลูกค้า
อืม ใช
คืออย่างพี่แยมคือรักแบบอยากจะให้เขาได้ใช้สิ่งดีๆ
่ ใช่ใช่ใช
ก็เลยแบ่บไม่ได้หยุดพัฒนา
ใช่เหมือนแบบทุกล็อตอะคือถ้ายิ่งปรับให้มันดีขึ้นมันก็จะต้องเป็น custom made ใช่ไหมคะที่แบบว่าลงรายละเอียดวัสดุก็แพงขึ้นแต่เราคือแบบก็จะไม่เพิ่มราคาแล้ว
อืม
อยากจะให้มันได้ของดีหรือถึงเยมจะกำไรน้อยลงหน่อยอะไรเงี้ยแต่คนที่ได้รับไปคือแบบว้าวแล้วก็รู้สึกว่าได้ของดีไปคือก็ดีใจแล้วว่า
ทุกคนก็คือ feedback ดี
ดีดีมาก
เกินคาดไหม
ก็ไม่ได้เกินคาดเพราะว่าคิดอยู่แล้วว่าคนที่ได้รับก็จะต้องดีใจอะไรเงี้ยคือคิดไว้อยู่แล้ว
อันเนี้ยอยากจะบอกเลยว่าเป็นข้อดีก็คือเพราะว่าบางคนอาจจะ เขาเรียกอะไรนะ ประเมินค่าตัวเองต่ำแต่พี่แยมรู้แล้วว่าสินค้าเราดี
อืม
คนที่ใช้ต้องชอบ อันนี้คือการแบบเห็นคุณค่าในตัวเอง
เออ
เห็นคุณค่าในสินค้าของเราอะแล้วมันทำให้คนที่ได้รับอะเขารู้สึกว่าเขาก็ได้รับของที่ดีจริงๆ
เออ คือถ้าเราตั้งใจแบบทำให้มันดีที่สุดอะค่ะเราก็สามารถรู้ได้เลยว่าผลน่ะมันก็จะดีตามมาเองอะไรอย่างเงี้ย
ทีนี้อยากจะให้พี่แยมแบบฝากอะไรเล็กๆน้อยๆสำหรับน้องๆที่เขาแบบว่าหรือใครที่ตอนนี้อยากจะเริ่มทำธุรกิจอะควรจะเริ่มต้นจากอะไรแล้วก็ไปต่อยังไงตลาดช่วงนี้มันยากไหมอะไรเงี้ยคือแบบ
อืม
tip and trick นิดนึงละกัน
อ่า อย่างช่วงนี้ก็ทุกคนรู้ว่ามันเป็นช่วงโควิดใช่ปะเหมือนกับแบบไม่อยากมีใครจะลงทุนอะไรทั้งนั้นแต่จริงๆแล้วยิ่งช่วงโควิดเนี่ยแหละเป็นช่วงนาทีทองเพราะเป็นช่วงที่คนน่ะไม่ได้ออกจากบ้านถ่ายมือถือและ Shopee ใช่ไหม Lazada
หนึ่งในลูกค้า
ใช่ มันไม่มีอะไรทำ แสดงว่าถ้าเรามองอีกด้านหนึ่งจริงๆเราขายของได้นะ แต่เราต้องโฟกัสที่ธุรกิจออนไลน์ เพราะว่าถ้าเราทำแบบเปิดหน้าร้านมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่มันจะ work
คนมันจะไปช้อปปิ้งอะไรยากกว่าเมื่อก่อน
ใช่ ใช่ดังนั้นต้องกล้าที่จะทำอยากทำอะไรก็เลยทำเลยแล้วก็อย่าไปประเมินค่าตัวเองต่ำเราชอบอะไรให้เริ่มจากนี้ก่อนเราชอบอะไรอย่างแยมที่เราไปก็คือชอบพวกเสื้อผ้าไปไหนก็ต้องซื้อเสื้อผ้าตลอดถึงจะไม่ค่อยได้ใส่ถ้าเราได้ทำในสิ่งที่เรารู้ว่าเรามี passion กับอันนั้นอะมันจะไปได้ดีมาก
เอออันเนี้ยจริง
ใช่ เพราะเราจะมีความเข้าใจในธุรกิจที่เราทำหรือว่าสินค้าที่เราทำหรือว่าใครจะแบบชอบทำขนมอะขายขนมก็ยังได้เราก็รู้ว่าทำยังไงให้คนชอบเพราะเราก็ต้องรู้ว่าแบบ
เราคิดเราชอบอะไรอ่ะก็คือนำเสนอแบบนั้น
เออมันอร่อยอ่ะเออคนก็จะชอบอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็ต้องตั้งใจทำให้ดีที่สุดต้องซื่อสัตย์กับลูกค้าค่ะ
ถูกต้องนะคะแล้วก็อ่ะสุดท้ายแอบเห็นนิดนึงว่าแบบพูดถึงในเรื่องของรูปร่างละกันเนาะหลายคนอาจจะสงสัยว่าอ่ะแบบพี่แอมมาทำ
ใช่ อืม
active wear หรืออะไรอย่างเงี้ยไม่กลัวคนเขามาแบบว่ากัดมาแซะหรอว่าเฮ้ยแบบตัวเองก็เป็นสาวอวบแต่ว่าทำไมถึงกล้าที่จะทำ
อืม
active wear หรืออะไรอย่างนี้ออกมาหลายๆคอมเมนต์อาจจะพิมพ์มาโดยที่เขาไม่ได้คิดอะไร
<laughs> ใช่ใช่แต่เราคิดแต่เราคิด
พี่แยมมีความคิด <laughs> พี่แยมมีความคิดเห็นยังไงกับตรงนี้ว่าทำไมถึงแบบดึงความมั่นใจตัวเองมาจากตรงไหนจุดไหน
จริงๆแยมเพิ่งทำคลิปออกไปอ่ะเกี่ยวกับเรื่องแบบรูปร่างอย่าง
เดี๋ยวแปะไว้
ใช่ใช่อย่างสโลแกนใช่ไหมคะของแบรนด์แยมก็ be proud of your body อันเนี้ยมันเป็นจุดเริ่มต้นของการทำแบรนด์นี้ขึ้นมาก็คือ be proud of your body อ่ะต้องภูมิใจในรูปร่างของตัวเองคือแยมเห็นปัญหาของคนไทยที่แบบว่าไม่กล้าใส่ชุดว่ายน้ำไม่กล้าใส่ชุดออกกำลังกายไม่กล้าอะไรแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็คือเปิดขึ้นเยอะเออนั่นแหละ
รูปร่าง ก็เลยเหมือนดึงเอาจุดนั้นมาเป็นจุดเด่นของแบรนด์แล้วก็กล้าที่จะทำออกไป
ใช่ ใช่แล้วก็ ใช่ใช่ค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือแยมเป็นคนแบบมั่นใจอยู่แล้วตั้งแต่มาอยู่ที่ดูไบอ่ะแยมกลายเป็นคนมั่นใจขึ้นเยอะมากคือพอเราได้มาอยู่ต่างประเทศเรารู้สึกว่าเฮ้ยแบบมันมีหลายรูปร่างมากจริงๆ
สังคมมันเปิด
ใช่แต่ว่าถ้าอยู่ในไทยอย่างเงี้ยคนรอบข้างเราก็จะตัวเล็กหมดเลยเราก็จะกลายเป็นคนที่ขาดความมั่นใจ แต่
อืม
พอเรามาอยู่ที่นี่เราก็มีความมั่นใจมากขึ้น มันก็เลยทำให้แยมอะรู้สึกว่าไม่กลัวอะไรเลย
อืม
ถึงแม้จะทำ active wear อะไรอย่างงี้ก็ไม่ได้แคร์ว่าใครจะแบบมาแขวะหรือว่าจะมา
อืม
แบบว่าเราอ้วนหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ เพราะว่ารูปร่างไหนมันก็ใส่ได้อะค่ะเออ
เขาเรียกอะไรนะคือจริงๆอ่ะหลายคนที่ไม่กล้าเริ่มต้นเพราะสนใจแต่คำคอมเมนต์ของคนรอบข้าง
ใช่ใช่ใช่
มันก็เลยไม่ได้เริ่มต้นสักที
ใช่
ทีนี้แบบแล้วเมื่อไหร่คุณจะได้เริ่ม
เราต้องเชื่อตัวเอง นี่ฝนก็เพิ่งไปเรียนหมอดูมานี่ใช่ไหม
ใช่
เนี่ยเคยมีหมอดูทักเราว่าเราเป็นคนเชื่อในตัวเองมาก
อืม
และสิ่งที่เราเชื่อถ้าทำตามในความรู้สึกแรกที่เราเชื่อเราจะไปได้ดีมากเลยเพราะว่าไม่ได้เป็นไปฟังใครเยอะไงอ่ะอย่างเช่นตอนที่พี่มาสมัครที่เอมิเรตอ่ะ
อืม
พี่พูดภาษาอังกฤษไม่เป็นอะ
อืม
แบบ พูดแทบไม่ได้เลยอ่ะคือรู้ศัพท์นึกออกไหมแต่ว่าไม่พูดไม่ได้เป็นประโยคไม่ได้อะไรเงี้ยแต่เราก็ดันทุลังมาสมัครเราก็ได้
อ่าอ่า ก็คือเราก็หนึ่งก็เตรียมตัวแหละ
ฉันก็เตรียมตัว
เออ
หนักแต่ก็ไม่ได้สนใจคนรอบข้างเพราะมันก็มีอยู่แล้วคนที่มาว่าเราอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบ
เฮ้ย อะไรดี
skill แบบนี้จะไปสมัครอะไรสายการบินระดับโลกได้หรออะไรอย่างงี้
แล้วไงก็นี่ไงจ๊ะ
ใช่ คือจริงๆมีน้องมาถามเยอะมากว่าแบบมีคนว่าหนูอย่างนี้หนูจะแบบทำยังไงดีอะไรอย่างนี้น้องก็ต้องไม่ต้องฟังค่ะก็ต้องทำตามสิ่งที่เองคิดว่ามันถูกต้องก็ทำไปเลย
อืม ใช่อันเนี้ยคือจริงที่สุดบางครั้งแบบเราแคร์คนรอบข้างจนลืมไปว่าความฝันเราคืออะไร
อืม ใช่ใช
จนแบ่บเฮ้ยไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวเขาไม่เขาอย่างนี้
คือถ้าเราไปฟังเสียงคนรอบข้างมากเกินไปเราจะไม่ประสบความสำเร็จค่ะแต่ว่าถ้าใครแบบเตือนด้วยความหวังดีก็โอเคนะแต่ว่าเราอย่าเอาสิ่งที่เขาแบบพูดดูถูกเราเอามาทำให้เราแบบหมดกำลังใจไม่ได้ค่ะ
เนาะ ทิ้งท้ายไว้นิดนึงอย่างเมื่อกี้พี่ยันแตะเรื่องหมอดูใช่ไหมคือฝนนะก็ไปเรียนดูดวงมาแต่ฝนก็จะเป็นคนหนึ่งที่บอกลูกค้าเสมอว่า
อืม
เฮ้ยดูดวงคุณต้องดูเป็น guideline คือถ้าหมอดูบอกไม่ดีอ่ะก็ลองพิสูจน์ให้หมอดูเห็นสิว่าเขาไม่ตรง
เออ
แต่ฝนนะเชื่อว่าพี่แยมจะเป็นคนที่ดูเพื่อเป็น guideline อันเนี้ยคือเป็น
อืม ก็ไม่เชื่อหมอดูอยู่ดี
เออ
<laughs> แหกข้อแหกข้อ
คือเชื่อ ตัวเองอยู่ดีก็หมอดูก็บอกว่าเฮ้ยเนี่ยจะได้ EK ตอนนั้นอ้าวก็เชื่อสิเขาบอกเรื่องดีอ่ะ
อืม เออ
เราก็เลยแบบลุย
เอออย่างนั้นก็เชื่อสิ
ใช
อะไรดีๆก็ต้องเชื่อแต่ถ้าไม่ดีก็ฟังฟังอืม
่ ฟังหูไว้หู เนาะก็ประมาณนี้นะคะโหวันนี้ก็คือพูดคุยไปแบบ
อืม จัดเต็มจัดเต็ม
เมามอยยาวมากเมื่อกี้แอบเห็นน้องกริซลี่กับน้องเท็ดดี้
ใช่ใช่หายไปไหนเราไม่รู้อ่ะ
น้องบอกว่าชะนีคุยอะไรกันเสียงดังหนี
เออเออหนี
นะ อ่ะไว้ยังไงเดี๋ยวครั้งหน้านะคะถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะพามาทำคลิปแบบเมาท์มอยอย่างเงี้ยเนาะเดี๋ยวไปหาหัวข้อมา
ได้ได้ ได้เลยค่ะ
พูดคุยกันอีกนะคะก็ฝากจริงๆช่องพี่แอมมีคนรู้จักอยู่แล้วแหละเนาะ
ตามมาดูได้ค่ะ
Yamu Yami นะคะ
<laughs> Yamu Yami
อร่อย Yamu Yami
<laughs> Yamu Yami นะคะ
นะคะแล้วก็ติดตามฝนนะคะช่อง
เออกดมาค่ะ
NmfonStories แล้วก็อย่าลืมนะคะไปอุดหนุนนะแม่แบบเนี้ย
ค่ะ ใช่ทุกอย่างเลยนะคะ <laughs> โอเคได
activewear ทุกอย่างใดๆโอเควันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ NmfonStories ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
บ๊ายบาย
ใช่ซุปไก่ค่ะ
ว้ายน่ากินมากมาก
วันนี้นะคะเราก็จะใช้ avocado oil จากแบรนด์ Chosen Food นะคะ ซื้อจาก Superfood Thailand
ที่ไทยเหรอคะเฮ้ยด
มีห้างมีใน
ี
Tops Supermarket ทุกอย่าง แล้วก็มีแบบน้ำมัน avocado oil ด้วย คือมันหายากอยู่แล้ว
มัน
มันเป็นแบรนด์ดังในอเมริกา
ค่ะเดี๋ยวเราต้องไปตามแล้ว เพราะมันต้องซื้อจากไทยเนาะ avocado oil เนี่ย 100% pure avocado oil
ใช่สำหรับคนรักสุขภาพเนาะ อ้วนก็ต้องอ้วนอย่างมีสุขภาพดีเนาะ
<laughs>
น้ำมันหมูอร่อยแต่ว่าไม่ดีต่อสุขภาพ
ปกติพี่แยมทำไข่เจียวบ่อยไหม
ทำกินตลอด เพราะว่าแบบนึกอะไรไม่ออกก็อันนี้ละจ้า
ก็ไข่เจียว
ก็อย่างที่บอกอ่ะ ถ้าทำงานเยอะๆมันไม่ได้ค่อยได้กินข้าว ก็เนี่ยแหละไข่เจียวเอาอยู่
ง่ายสุด โอ้วิวดีมากๆนะคะ นี่ภายนอกบ้าน น่ารักมาก You love cooking, right พี่วิลลี่
I love eating more.
Eating more. สุดยอดค่ะ
มีเพลงมีเพลง
How can you see the way? เพื่อนๆคะตอนนี้ฝนกำลังนั่งรถกลับบ้านนะคะ หมอกหนามาก ข้างนอกคือแบบ เฮ้ยหนาจริง และนี่นะคะเรากำลังจะอยู่ในขั้นคลาสดูดวงนะคะ เตรียมดูดวง This one is the rune card that I tell you.